มาจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาเฮ็ดแลงเฮ็ดงายเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกินแลงกันแล้วที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คืออันกำลังเทข้าวใส่กระซ้อนสินึ่งข้าวเหนียวกินซะเด้จ้ามื้อแลงนี่ ถามว่าเอาคือใส่กระซ้อนนึ่งคือบ่ใส่หวดนึ่งดีๆติมันบ่ได้มีหวดจ้า เพราะว่าหยังว่าติก็เพราะว่าย้ายห้องย้ายหับดูก็เลยขี้คร้านขนหวดไปนั่นมานี่นำก็เลยได้ใส่กระซ้อนนึ่งจังซี่ล่ะจ้าแต่ก็สะดวกดีเด้ล่ะ หลังจากที่ค้างหวดข้าวแล้วเนาะบัดนี้เฮาก็ได้เวลามาล้างผักมีสี่ใบของเฮาได้บัดนี้ผักมีหยังแน่ว่าติจ้าก็ตามที่เห็นเลย เมนูวันนี้ของเฮาก็ว่าสิอ่อมผักใส่หมูกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆปั้นใหญ่ๆนั่นล่ะจ้า แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาผักคือมาหลายแท้ฮึบ่แม่นหยังดอกผักมันถูกก็เลยซื้อมาซั่นเด้กำละสิบบาทสิบบาทเห็นอีหยังก็อยากได้อยากได้ยามซื้อมันก็สิบบาทสิบบาทเนาะก็หยิบเอาหยิบเอานั่นแหล้วอยากกินผักหยังแหมก็ลืมคิดไปว่าป้าสิมาเฮ็ดแกงอ่อมนี่มันสิบ่ล้นหม้อซะบ่ผักหลายปานนี้แต่ว่าพอใส่หม้อลงไปถึงน้ำร้อนมันก็ยุบเบิดคือเก่านั่นแหละเนาะแต่ว่าประเด็นมันก็คือว่าหมูก็คือจังมาหน่อยแท้มีหมูอยู่จักสามตอนนี่ล่ะจ้าประมาณว่ายี่สิบบาทนี่ล่ะซื้อมานั่นน่ะก็สิมาเฮ็ดอ่อมหมูใส่ผักป๊าดผักมันสิบ่ท่วมหมูซะก่อนติบัดนี้ลืมบอกว่าซื้อผักมาตั้งแต่ตลาดที่ลุงไปย่างมื้อนั่นล่ะผักเพิกเขาเจ้าหลายหลายถือก็ถือราคาก็พอฟังนั่นแหมเบิ่งติล่ะผักหอมกำนี่ก็กำละสิบบาทก็ได้หลายเติบอยู่เด้ตะกี้ผักหอมสามตัวหนึ่งได้สิบบาทน่ะนะอันนี้ผักชีลาวก็กำละสิบบาทคือกันอีกเว้ามาแล้วก็คิดฮอดน้ำยาข้าวปุ้นเนาะปื้อต้องเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกินเด้นี่จักมื้อนึงนี่ผักอันที่กำลังล้างอยู่นี่นั่นผักอีตู่เด้อจ้าเป็นหยังมันค่อยเป็นสีนี่บัดติอันตู้เย็นนั่นน่ะเขาเปิดความเย็นไว้คักแน่โพดผักมันก็เลยสลดความเย็นนั่นแหมลูกก็ใส่ไว้สองมื้อนึงเด้ล่ะจังได๋ค่อยเป็นสีนี่บุมันบ่ได้เน่าเด้จ้ามันสลดความเย็นซื่อๆลุงก็เอามาใส่คือเก่านั่นล่ะเพราะว่าหยังว่าติโยนลงไปในหม้อน่ะมันก็สิสลดเป็นสีนี่คือเก่าก็เลยอ้าเอาความหอมมันก็พอละแต่มันก็ยังหอมอยู่เด้ล่ะจ้าเด็ดใบบักฮูดเด็ดผักอีตู่ไว้เรียบร้อยแล้วก็สิมาหั่นผักได้บัดนี้อันนี้ก็สิเป็นผักกาดขาวก็สิใส่แค่สามใบนั่นล่ะอันนี้ก็สิเป็นผักกวางตุ้งแล้วบัดนี้ก็สิเป็นบักเขียบักเขียนี่แม่ค้าเพิ่นว่าอันออร์แกนิกเพิ่นว่าบ่ใส่อันบ่ใส่อันยาฆ่าแมลงอีหยังเลยก็ทรงสิแม่นความเพิ่นนั่นล่ะผ่าครึ่งหน่วยออกมาหนอนเจาะ <laughs> ยืนยันว่าปลอดสารพิษจริงๆอันดับต่อมาก็สิเป็นการหั่นหอมหั่นหอมนี่น้ำตำตาบ่ย่อยเด้จ้าเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่าหญ้าตายเบิดแล้ว <laughs> แล้วต่อมาก็สิเป็นการหั่นผักชีลาวหั่นผักชีลาวแล้วแล้วเราก็สิมาหั่นบักพริกหน่วยทำท่าหั่นใส่ไปจั่งซั้นล่ะจ้าบ่ได้กินดอกมันเผ็ดเนาะลุงก็บ่แม่นคนกินเผ็ดโว้ยพอเตรียมเครื่องเตรียมหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้เวลาทำตัวจ้าค้างหม้อขึ้นก็ใส่ผักใส่หยังใส่เครื่องลงไปให้มันครบตามลำดับนั่นล่ะก็อย่าสิให้บอกละเอียดถี่ถ้วนหลายเท่านั้นจ้าผู้ใดก็คงสิเฮ็ดเป็นมั้งซ้ำอ่อมนี่ลุงก็เฮ็ดคือกันกับทุกคนนั่นล่ะแต่ว่าลุงก็ใส่ผักหลายๆไปส่ำนั้นเองแล้วแต่เฮาสิอยากกินหยังเนาะเฮาก็ใส่ลงไปแม่นบ่ล่ะมันบ่ได้มีสูตรตายตัวดอกการเฮ็ดกับข้าวนั่น มักหยังอยากหยังก็ยัดยัดยัดใส่ลงไปโลด ซ่านเฮาเฮ็ดกินเองแหม บ่ได้ไปเฮ็ดขายในร้านเด้ ตามสูตรนั่นล่ะจ้า เฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง บ่ต้องไปห่วงผู้ใดแม่นบ่ล่ะ ใส่ผักไปใส่ผักมามันก็สิล้นกระทะอีหลีจ้า เบิ่งติล่ะ แต่ว่าคั่วไปคั่วมามันก็ยุบ มันก็เลย โอ้ เออ ก็พอใส่ได้อยู่เด้อล่ะเนาะ เฮ็ดแล้วแล้วก็ได้เวลาตักออกมากินข้าวนำกันสองคนติล่ะจ้า บัดนี้มาเด้อจ้า มาเด้อ